ลศรี ชาแนล มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาพร้อมกับสายฝน สายฝนรวยริน ถ้าแม่นดับไปก็คือฝนตกเด้อ ถ้าแม่นดับไปก็แปลว่า สายเน็ต สายเน็ตมีปัญหาเนาะจ้ะ ยาย สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมเนาะ ฝนตก ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า วิมลศรี ชาแนล ไลฟ์สด ฝนตก ฝนผ่านแล้วนะคะ ฝนผ่านแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้ว ฝนตกนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้ว โอ้ยเนาะ เน็ตหลุดจ้า เน็ตหลุด ฟ้าฮ้องบึ้มบึ้ม ยามใดสิหลุดอีก เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็มาอยู่ กดลงเวทีแล้วก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ยเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ หมุนติ้วๆ อยู่ ฟ้าก็ฮ้องบึ้มๆ ข่อยว่าสิบ่ขึ้นแล้ว ข่อยลงเวทีแล้วก็ยังหมุนติ้วๆ อยู่ ลงบ่ได้แหมแม่ติ๋ม ลงเวทีบ่ได้ <laughs> ข่อยกดลงแล้วปานใดก็ยังหมุนติ้วๆ อยู่คือเก่าอยู่ โอ้ย เฮ็ดก็บ่เป็น ว่าสิลงเวทีแล้ว จั่งใดเป็น